เกมเริ่มแล้ว
ด่าน ด่านที่กูต้องการ
วิเปิดมาพบกับกล่องแสดงว่ากูต้องเจอผีคนแรกแน่เลย
อยู่บ้าน อยู่บ้านฟ้า
แต่ไม่เจอตัวเอง อยู่บ้านฟ้าเหมือนกันอุ้ย วิฉันเจอเจอผี
น้อง <laughs> เดอะพิก เดอะพิกปลาขวาน
เจอปลากับดักหมา
เดอะพิกปลาขวานนั้นทุกคน
ไม่ใช่ใช่แล้วอยากคิดจัง
ขอได้ไหม
ไม่ให้มันคือ
มรดกโลก
สวัสดีค่ะคุณกิติขาวันนี้ดิฉันจะมาทำการล่าชะนี เป็นลายเป็นชายล็อกหรอ
โอ
อุ๊ย้ เขาคือชาวบ้านแหกปาก ชาวประมงน้ำเค็ม
ไปไหนน้อง
<laughs> ใช่มันคือปลากระโฮน้ำเค็ม ปลากระเพราน้ำลึก ว้าวเราจะได้ออก YouTube แล้วคุณกิติขา
เย้ดีใจดีไหม
ฉันต้องดีใจสิ เราจะเผยแพร่คลิปนี้ออกไปให้ชาวโซเชียลได้รู้ เราจะทำการอภิรมย์อบใส่ แปดหมาปราบ อะไรเนี่ยคงจริง
คงจีมาทำอะไร
มาเอาผัว เขาต้องมี
โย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 
เจ็บ สวัสดี เอาโทเทมโท เนี่ยภารกิจอ่อยผีเริ่ม
ฮะ
เขาเป้าเหรอ
ไปให้
ตุงเธอจะเห็นฉัน เห็นฉันไหม ไอ้เหี้ยเขาเห็นฉันแล้วไม่เขาเห็นอีเนียค่ะ
วะ เรียกไอ้เหี้ย เห็นกูเนี่ย เอ๊ะ
มาเร็วควาย
วิ่งติดชิบหายแล้วกู กูวิ่งติด อยู่กับผมนะ อยู่กับผม
อยู่นี่หอยหมานี่ อุ๊ย อือหือกลิ่นกลิ่นปีกลิ่นจี
ลาก ลากมาไม้หมู
ลากไปเลยตุ้งเกาะ
อือหือ
เฮ้ยคน
ไม่ มันหลบไม่ได้ตรงเนี้ยมันหลบไม่ได้อะมันจังหวะวิ่งเข้าไม้พอดีอะ
มีค่ะแนนซี่มี ไม่แคมป์แล้วโอ้โหแคมป์แหละ นางมีคำสาปเพลงขับกล่อม นางมันมีคำสาป
ไปหากระต่ายแล้ว มายังไงกระต่ายกับกระต่าย
กระต่ายเจอกันกระต่ายแบวแผลค่ะเพราะว่าอีนั่นมันเถื่อน
<chuckles>
เราต้องรอดนะตุง อุ้ยเหี้ยหลัก สายใจจริงนี่ต้องเจอกูแนนซี่นักข่าวสาวแซ่บ
<laughs>
วายเหี้ย
<chuckles>
เห็นกูได้หรอ กูคือนินจา
เมื่อกี้เป็นกูกูจะดึง
ก็
ที่หายแล้วไม่มีไม้ กูไม่มีไดหา
เรียกอีกระต่ายสาวแซ่บแสบดากมานี่หิว
อืม
แค่แทงหลังมาเลยถ้ามันจำเป็น
ไม่มีแทงหลังไม่มีเหี้ยอะไรเลยตัวเนี้ย <chuckles>
หาทำ จำไว้นะคะตัวไหนไม่มีแทงหลังอย่ามันหน้าหยิบมาเล่นนะคะ
<chuckles>
ไม่เร็วอีสาวแซ่บฉันมี
ฮะ
ต้องหิว
<chuckles> มีอะไรรู้ไหม
ฉันตัด
มีอะไรบ้างรู้ไหม
ไม่รู้ค่ะ
มีมี balance ย่องมี Hope แล้วก็มองไม้
เอามาทำไมอีโฮปน่ะ
<chuckles> <laughs> ก็มันไม่มี perk อะไรให้ใส่เลย
ใส่มองกล่องมายังดีกว่าเยอะ
ไม่มี เฮ้ยเจ็บพุง
สาวแซ่บ อีกระต่ายแซ่บ
กระต่ายกำลังจะโดนตี
เวลาอีกระต่ายแซ่บ
เทรดล้มแทนไปเลย น้องล้มแทนเออกูไปแล้ว
ฉันอยู่บ้านใหญ่
ตาตูข้าวโพดสาลี มันตามกูมา
โอ้โห แท่งเดยวไว้นี่ก็หอมเหมือนกันนะคะ
เราจะไม่ช่วยใครทั้งนั้นเพราะเราจะตายเด็ก <chuckles> อ้าวก็เราจะตายแล้วเราจะช่วยใคร
เห็นฉัน มันน่าจะไล่ฉันเพราะฉันเป็นหมุน มันฉันหมุนติ้วๆมันเอากูจริงด้วย อีนี่มันมีแรงแขน
ลงมาแล้วฮิวไว้ด้วย
แอะ มันกลับนะระวัง
ชิบ ไปซะ ฮิวไว้หน่อยฮิวหน่อย ไม่ทัน
มันกลับ
อ่ะแล้วมึงไม่ฮิว ตกจากที่สูงขณะถูกไล่ล่า
ก็อยู่บนเนินแล้วพวกเนี้ย มันมันไม่เอาไม้หมูค่ะมันจะเอาหมูฟาดเลยค่ะ บอกนะว่าเธอลากมันบาด
เอาพูดเร็ว แล้วเราจะยืนมองให้ เราจะปลดเฟดมัน เราจะปลดเฟดมัน
ปาดไปอยู่นะคะ
มันคือมันคือโกดเฟสเราจะปลดเฟดมัน
แต่จะเก็บไฟฉายไว้จูเพราะกูสดไม่เคยบอดนะคะ
โยก ฆ่ามัน ฆ่ามัน ฆ่ามัน
มันเห็นแนนซี่ค่ะแต่มันไม่เอาเพราะแนนซี่แซ่บ
ฆ่ามันนะน้อง นะน้องนะ นะน้องนะ
มันเห็นแนนซี่ค่ะ
ไม่เห็นเนีย
แล้วมันก็ไปเอาอีเนียต่อ
ไม่เอาอ่ะมันเจ็บ ไปน้อง ไม่มี <laughs>
อย่าอย่าเรียก เอาอีเนียขาสั้นต่อค่ะ โอ้ยยืนมองคนขึ้น
จะปิ้นขั้นสูง
เหมือนมันมีแรงแคน อีตาไว้คือเดินเล่นแล้วตอนนี้ อุ๊ย
เครื่องภาษา
ไปแล้ว